สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับเราจะมาเล่าถึงประสบการณ์ที่เราได้เจอลูกค้าคอร์สฝึกงานในสำนักงานบัญชีรุ่น 2 ครับว่ามีกลุ่มคนที่มาเรียนแตกต่างจากเดิมนะฮะซึ่งในรุ่นแรกเนี่ยที่เราเปิด 3 เดือนในช่วงปลายปี 64 เนี่ยก็จะมีทั้ง CPA TA ผู้สูงวัยรุ่นที่ 2 นี้มันแตกต่างจากรุ่นที่ 1 อย่างเห็นชัดเจนครับอาจารย์เจี๊ยบไหนช่วยบอกหน่อยสิเป็นยังไงบ้างไปเจอลูกค้ารุ่นที่ 2 ในคอร์สนี้ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ ในคอร์สรุ่นที่2โอ้โห ก็บางท่านนะ บางท่านยังกำลังเรียนอยู่เลยค่ะอาจารย์ ยังเรียนไม่จบ
ยังเรียนไม่จบที่ผมเห็นเนี่ยประมาณ 3 ท่าน
ใช่ค่ะ
กำลังจะจบนะ
กำลังจะจบเป็นปีสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วก็ด้วยความที่เรียนออนไลน์เลยอยากจะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ครับ
เห็นคอร์สของ Yellow เปิดพอดี แล้วด้วยความที่แบบพอจบไปแล้วไม่อยากจะไปเริ่มหาประสบการณ์เองแล้วอยากมาสตาร์ทเริ่มเลยทันทีโดยการที่แบบเข้าทำงานได้เลยนะคะ
ทำงานได้
ไม่อยากไปเรียนรู้แบบด้วยตัวเองใหม่ค่ะ นี่กลุ่มหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกบางท่านค่ะไปอกหักมาจากที่อื่น
อกหักมาจากที่อื่น
ค่ะ ก็คือเคยไปเรียนคอร์สจากที่อื่นมาแล้ว แล้วมองว่าไม่ประสบความสำเร็จในการเรียนคอร์สนั้นนะคะ ก็เลยมาลองที่ Yellow การบัญชีของเราเป็นคนที่2นะคะเป็นกลุ่มที่2ค่ะ
ครับ
แล้วก็กลุ่มที่3เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของอยากเรียนเพื่อไปสมัครงานอย่างเนี้ยค่ะอาจารย์
คือเรียนจบมานานแล้ว
ใช่ค่ะ เรียนจบมาสักพักสักระยะแล้วแหละ แต่ว่าไม่มีความมั่นใจในการทำบัญชีแบบเต็มระบบ
ครับ
นะคะ แล้วก็วางแผนตัวเองด้วยค่ะว่าเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ไปสมัครงานเป็นหัวหน้างาน ทั้งที่อายุก็เริ่มมากแล้วนะ ก็อยากจะมารับทำบัญชีอิสระเองในชีวิตบั้นปลาย
อืม
ค่ะ อีกกลุ่มนึงค่ะก็คือมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเอง
ครับ
ค่ะ แต่ว่าก็จบบัญชีมานะ แต่ทำไม่เป็นอยากจะเรียนไปเพื่อไปทำบัญชีในธุรกิจของตัวเอง
อืม อืม
แล้วก็ยังมีคู่ค้าด้วยค่ะ คู่ค้าที่มาติดต่อค้าขายกันเนี่ย แต่ละคนก็ไม่ทราบข้อมูลทางด้านบัญชีภาษีเลย ก็เอาไว้แนะนำคู่ค้าตัวเองด้วย เพราะว่าเวลาตัวเองได้รับเอกสารมาเนี่ย ก็ต้องไปคอยแนะนำเขาว่า เอ๊ะ สิ่งไหนเป็นสิ่งที่ถูก สิ่งที่ผิดกันแน่
อืม
ไม่มีความมั่นใจในส่วนนี้ด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีอีกไหมอีกกลุ่มหนึ่งไม่มีใช่ไหมเดี๋ยวผมบอกเองอีกกลุ่มหนึ่งก็คือมาเรียนคอร์สสำนักงานบัญชีรุ่น1แหละครับแต่ว่าอยากจะมาต่อในรุ่นที่2เพราะว่าอยากจะทำงานที่
คิด
advance มากขึ้นในช่วงปิดงบพอดีนะฮะต้นปี65ก็จะมีโอกาสได้ปิดงบเขาก็มาเรียนต่อในรุ่นที่2ต่อนะฮะเพื่อให้ตัวเองแบบรู้สึกว่าเทพขึ้นกว่าเดิมเพราะไอ้คอร์สฝึกงานในสำนักงานบัญชีเนี่ยเราแค่สอนให้คุณได้ไปต่อได้ก็คือทักษะพื้นฐานที่คุณจะได้ทำงานบัญชีได้เท่านั้นเองนะครับ
อืมอ๋อมีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะอาจารย์
แต่ มีกลุ่มหนึ่งกลุ่มไหนอีก
มีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ก็คือสายไอที <laughs> สายไอทีค่ะ
สายไอทีด้วย
คือว่าเขียนซอฟต์แวร์นี่แหละค่ะ แล้วก็บางคนเนี่ยต้องไปดูเรื่องของระบบบัญชีด้วยโปรแกรมสำเร็จรูปทางบัญชีเนี่ยนะคะแต่ว่าไม่ได้จบบัญชีมาค่ะ
ครับ
เป็นกลุ่มแบบ maintenance
ครับ
ค่ะ แล้วก็คุยไม่รู้เรื่องเลยว่านักบัญชีคิดอะไรยังไงใช้ศัพท์ใช้ภาษาไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
ก็เลยไปเรียนต่อบัญชีแต่เรียนต่อบัญชีก็ยังไม่รู้เรื่องอีก
อืม
ก็เลยขอมาปฏิบัติดีกว่า
อืม ครับจะได้คุยกับนักบัญชีรู้เรื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
ซึ่งจากที่ผมได้คุยนะก็มีท่านหนึ่งนะครับลาออกจากงานมาเลยนะฮะยังหนุ่มๆอยู่นะฮะลาออกจากงานมาเพื่ออยากจะมาทำงานบัญชีให้รู้ทั้งระบบ เขายอมทิ้งเวลา2เดือนเขาบอกว่างานมันหาได้อยู่แล้วล่ะถ้าเกิดเขามีความรู้ความสามารถดังนั้นเขาไม่เสียดายหรอกถ้าเกิดเขาจะเลิกจากงานที่นี่ไปเพื่อมาเรียนก่อน2เดือนเพื่อจะได้ไปต่อในสายที่ตรงตามที่เขาต้องการนะอันนี้คือท่านหนึ่งที่ผมเจอก็คือเป็นความรู้สึกเหมือนผมในสมัยตอนเด็กๆเพิ่งเรียนจบอะฮะก็คือผมก็เคยที่จะไม่ทำงานอะไรเลยแล้วก็มาเรียนอย่างเดียวเหมือนกันนะผมก็เคยทำอย่างนั้นอีกท่านหนึ่งเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาอกหักนะฮะเพราะอกหักเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากเลยก็คือบางสถาบันการศึกษาเนี่ยไม่ได้สอนซอฟต์แวร์ทางด้านบัญชีให้กับเขา
อืมอืมอืม
นะฮะแล้วเขาก็พยายามไปหาที่เรียนพอไปหาที่เรียนก็ไปอกหักอีกว่าที่เรียนที่นั่นก็สอนแต่ทฤษฎีไม่ได้สอนปฏิบัติจริงเขาก็เลยรู้สึกว่าต้องไปหาที่ไหนที่ต้องการทำปฏิบัติจริงแล้วก็เลยมาเจอคอร์สของเยลโล่พอดีก็เลยมาที่นี่นะครับอันนี้ก็คือผู้ที่อกหักจากเรียนในมหาวิทยาลัยแล้วแล้วก็ไม่ได้ใช้ซอฟต์แวร์แล้วไปเรียนข้างนอกจ่ายตังค์เรียนเพิ่มก็ไม่ได้ใช้ซอฟต์แวร์ไม่ได้เจอเอกสารจริงอีกอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ทำให้ผมรู้ว่ามันมีนักบัญชีทั้งหมดเนี้ยทุกคนเลยนะที่มาในรุ่นที่2นะจบบัญชีทุกคนเลยบางคนอาจจะจบแค่บัญชีใบเดียวบางคนอาจจะจบเป็นใบที่2ที่เป็นบัญชีแต่ทุกคนเนี่ยจบบัญชีกันมาหมดมันก็เป็นเรื่องแปลกเพราะรุ่นแรกเนี่ยบางคนไม่ได้จบบัญชีมาเป็นผู้ประกอบการใช่ไหมแต่รุ่น2เนี่ยจบบัญชีกันทุกคนเลยแล้วดูแล้วยังหนุ่มๆสาวๆกัน
Okay.
สัก 80% เลยรอบนี้นะครับก็เลยทำให้ผมเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ผมดีใจนะเพราะว่าผมเคยคิดว่าจะเปิดคอร์สนี้ขึ้นมาสำหรับคนที่เพิ่งจะเรียนจบหรือยังหาแนวทางกับชีวิตไม่ได้ไปสมัครงานแล้วก็ไม่ถูกรับเข้าทำงานตอนนี้คนกลุ่มนี้เริ่มเห็นแล้วว่าคอร์สของผมเนี่ยมีความสำคัญหรือเขาชอบที่จะมาเรียนรู้ก่อนไปสมัครงานซึ่งมันก็ตรงกับที่ผมเปิดคอร์สนี้มาเพื่อสำหรับคนกลุ่มนี้ด้วยนะครับก็ดีใจครับที่คอร์สนี้ก็เริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นนะฮะรอบนี้ก็จะมากันประมาณ10ท่าน10ต้นๆนะฮะเราก็ดีใจแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะเรียนกัน2เดือนก็คิดว่าน่าจะเปลี่ยนคนเป็นคนใหม่ได้อีก10คนนะที่เข้ามาอยู่ในปีกของเยลโล่แล้วคุณก็จะออกไปเผชิญโลกที่โหดร้ายต่อไปหรือได้เรียนรู้ใหม่เพิ่มเติมเพื่อให้เข้าสู่วิชาชีพได้อย่างเชี่ยวชาญและก็สามารถหากินได้ในอนาคตที่แบบว่าไม่ลำบากมากนักหรือไม่ก็สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้นะอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
ถ้าเกิดฟังมาถึงตรงนี้แล้วเผื่อมีใครสนใจคอร์สสำนักงานบัญชีรุ่น3ล่ะเพราะว่ามันเรียน2เดือนราคาแค่เพียง
รุ่นสาม ค่ะ
13,000 เองแต่ว่าเรียนจันทร์ถึงศุกร์อ่ะ
อือหือ
สำหรับมีคนฟังแล้วอยากจะมาแล้วฉันฟังแล้วฉันโดนอ่ะฉันอยากจะมาบ้างนี่
ค่ะอยากเปลี่ยนตัวเองอย่างนี้เนาะค่ะก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ 0853111669 หรือเบอร์ 0970091656 หรือ ID Line @yellowtraining ค่ะ
โอเค